ใครที่อยากประหยัดงบตัวเอง หรือว่า ไม่มีเงินซื้อใหม่ แต่อยากรักษาของแท้ไว้ ก็ ลองดูครับผม คลิปนี้อาจจะช่วยได้ เนี่ย มัลติมิเตอร์ดังแล้ว ก็แสดงว่าสายมันไม่ขาด ขั้วบวก ค่าที่อ่านได้คือ 327 โวลต์ DC นะครับ หมายถึงว่าไฟ DC ตอนนี้ผลิตออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ มาเจอกันแล้วนะครับทุกคน คลิปนี้จะพามาแกะเจ้าอะแดปเตอร์ ASUS นะครับ ก็ตัวเนี้ยมันเป็นอะแดปเตอร์แท้นะ แท้ละ 100% เลย อาการคือ ไฟไม่ออกนะครับ ไฟไม่ออก ใครที่จะแกะตัวนี้เนี่ย ก็แนะนำให้ผ่าตรงนี้นะครับ แล้วผ่าตรงนี้ นะ ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ ตัวนี้เคาะไม่แรง แต่กาวหลุดง่าย แต่ว่ามันแข็งนะครับ ก็สามารถเอาออกได้ นี่แบบนี้นะครับ อะแดปเตอร์แท้แกะออกมานี่รู้เลยว่า แท้เทียบนะครับ เพราะว่าตัว heat sink แล้วก็ตัวเทปจากโรงงานเนี่ยมันจะไม่เหมือนกัน ตัวเทปจากโรงงานเนี่ยมันจะมีหมายเลข serial ตรงนี้แปะไว้นะครับ ตัว body ส่วนมากก็จะติดกาวไว้นะครับ มันจะติดกาวไว้แบบเนี้ย นะ มาดูวงจรก่อนที่เราจะซ่อมกันก่อนนะครับ ว่าอย่างน้อยเนี่ยเราก็ต้องรู้ว่าไฟเข้าตรงไหนออกตรงไหนนะครับ นี่ผมบัดกรีสายออกไปแล้วนะครับ ก็สาย2เส้นเนี่ยเป็นไฟเข้านะ เป็นไฟ 220 โวลต์นะครับ หันมาฝั่งนี้ก็แล้วกัน มันจะถูกแบ่งเป็น2ส่วนครับ ก็ตามนี้เลย เนี่ย อันนี้คือมันเป็น สมมติว่าตรงนี้เป็นแม่น้ำก็แล้วกัน กั้นอยู่นะครับ กั้นอยู่ เป็นกำแพงกั้นอยู่ ฝั่งนี้นะครับ ยาวทั้งหมดเนี่ย อันนี้เราเรียกว่าไฟสูง ก็คือไฟ 220 โวลต์ ไฟบ้านนะครับ ฝั่งนี้ ไฟที่จะข้ามมาฝั่ง output ที่เป็น DC โวลต์นะครับ ที่จะไปต่อเข้ากับโน้ตบุ๊กได้เนี่ย มันก็ต้องเป็นไฟ ที่ถูกแปลงจากหม้อแปลงแล้วนะครับ แปลงจากฝั่งนี้มาฝั่งนี้นะครับ โอเคครับ เราแยกเป็น2ส่วน เพราะฉะนั้นเวลาเราซ่อมเนี่ย เราจะกั้นอย่างนี้ ถ้าฝั่งนี้ไม่ติด ฝั่งนี้ไฟจะไม่ออกนะครับ ถ้าฝั่งนี้ไฟออกแล้ว แต่ฝั่งนี้ไฟไม่มี เราก็จะต้องซ่อมฝั่งนี้ อาจจะมีอุปกรณ์พ่วงมาตรงนี้นิดนึงนะครับ ไฟ 220 โวลต์นะครับ จากขานี้ 2 ขาตรงนี้นะครับ วิ่งเข้ามาครั้งแรกเลย อุปกรณ์ไฟฟ้าทุกชนิด จำเป็นต้องมีฟิวส์นะครับ ฟิวส์ก็คือ จะมีจุดนี้กับจุดนี้ 2 ขานี้ ตรงนี้ ก็คือฟิวส์นะครับ เห็นไหม นี่ สีน้ำตาลเป็นกล่องเล็ก หลังจากผ่านฟิวส์เสร็จปุ๊บเขาก็จะต้องผ่าน ขดลวด นะครับ หรือคอยนะครับ แล้วก็มาผ่าน capacitor นะครับ แล้วก็มาผ่านขดลวดอีกชั้นหนึ่งนะจะสังเกตว่าเขาผ่านขดลวดถึง2ชั้นนะครับ ขดลวดมันจะทำให้ไฟมันเรียบนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราดูเรื่องของลายวงจรมันก็จะเป็นโยงมาอย่างนี้ ตามลายเลย นี่ ตืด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 มานะครับ หลังจากที่วิ่งเข้าไดโอด bridge เสร็จแล้วนะครับ ไดโอด bridge ก็จะมีอยู่ 1 2 3 4 ทั้งหมดจะมีอยู่ 4 ขานะครับ เราจะดู capacitor ตัวใหญ่ๆที่อยู่ในวงจรนะครับ ฝั่งที่เป็นแถบแล้วก็ แถบขาวนะครับ บน capacitor เนี่ยเราเรียกว่าขั้วลบนะขั้วลบอยู่ฝั่งนี้นะ พอหงายกลับมาปุ๊บมันก็จะถูกอยู่ฝั่งนี้ แสดงว่าตรงนี้เป็นขั้วลบ นะครับขั้วลบ มันก็จะต่อมาจับมาจากตรงนี้ ตรงนี้ก็คือขั้วลบ แสดงว่าตรงนี้ก็เป็นขั้วบวกนะครับ เนี่ยแสดงว่าตรงนี้ก็เป็นขั้วบวกของ capacitor นะครับโอเคนะครับ นี่เอาบวกตรงนี้ก็ได้จะดูง่ายนะครับ ขั้วบวกเนี่ย จะเห็นว่าเขาเอาลวด จ้ำไฟบวกจากตรงนี้ข้ามมาตรงนี้ครับ เป็นเหมือนสะพานข้ามมาเลยนะครับ เพื่อที่จะให้ลายไฟตรงนี้วิ่งเข้ามาที่ขั้วบวกของ capacitor นะครับ ตรงนี้นะ แล้วขั้วลบนะครับ ขั้วลบเนี่ยเขาก็ต้องทำลายวงจรวิ่งมาตรงนี้ เราก็จะ หงายมาดูเห็นไหมครับ เนี่ยขั้วลบอยู่ฝั่งนี้ขั้วบวกอยู่ฝั่งนี้ แล้วขาของ capacitor ก็อยู่ตรงนี้นะครับ power MOSFET อยู่ตรงนี้ทำหน้าที่ โยนไฟข้ามเป็นเหมือนสะพานไฟนะครับ ส่วนตรงนี้หม้อแปลงตัวนี้ก็คือชื่อมันก็คือหม้อแปลงครับแปลงไฟจากฝั่งเนี้ยข้ามมาหาฝั่ง DC output เพื่อจะออกไปที่สายนะครับ โดยทำงานภายใต้ PWM หลายคลิปที่ผมแนะนำก็จะเป็น 8 ขาใช่ไหม ตัวนี้เป็น 6 ขา เนี่ยครับ ตรงที่เขียนว่า U1 U1 ตรงเนี้ย อันนี้เป็น 6 ขาเขาเรียกว่าแบบ SMD 6 ขานะครับ วัดแบบไม่มีไฟก่อน ก็คือจะใช้ โหมดความถี่ต่อเนื่องนะครับ อันนี้คือถ้าช็อตกัน ถ้าขาดจะไม่ถึงกัน วัดถึงกัน บางจุดเรียกได้ว่าอุปกรณ์ดีอยู่ที่ว่าเราจะเอาตรงนี้ไปวัดกับอะไรนะครับ โอเคนะครับ เรามาวัดจุดแรกคือฟิวส์ อยู่ตรงนี้สองขานี้ อันนี้คือดี ฟิวส์ไม่ขาดครับ ก็คือมันต่อถึงกันและดังตีดยาว ก็คือมันไม่ขาด โอเค ฟิวส์วิ่งมาเรื่อยๆนะครับ วิ่งมาเรื่อยๆ วิ่งมาเรื่อยๆนะครับ เข้ามาที่ขา 1 2 ของไดโอด bridge นะครับ มันวิ่งเข้ามาที่ขาไดโอด bridge เรามาวัดดูไดโอด bridge ไดโอด bridge เสียหรือเปล่า ส่วนมากถ้าฟิวส์ไม่ขาดไดโอด bridge ไม่ค่อยเสียนะ วัดไดโอด bridge นะครับ ปรับมาที่ย่านไดโอดตรงนี้ วัดความถี่ต่อเนื่องก็ได้ จิ้มเลยนะครับ สลับกัน4ขา ถ้าช็อตก็คือจะดังตี๊ดแบบนี้เนี่ยดังแบบนี้ นี่มั่นใจเลยว่าไม่ช็อตนะครับ ไม่ช็อต แล้วต่อไปก็วัดที่ขั้วของ capacitor ตัวใหญ่ๆตัวนี้นะครับ มันจะมี2ขั้ว เราวัดเลย มันจะต้องดังตี๊ด1ครั้ง ถ้าตี๊ดยาวก็แสดงว่าในวงจรมีตัวช็อต แบบนี้สลับกัน แบบนี้ แบบนี้แสดงว่ามันไม่มีตัวช็อตนะครับในวงจร ก็คือเริ่มสบายใจละ 60-70% สบายใจแล้ว power MOSFET ก็คือตรงนี้ครับ IC 3 ขาตรงเนี้ยนะครับ ถ้าตั้งตรงนี้ก็คือขา gate drain source ถ้าหงายขึ้นมาก็จะอยู่ฝั่งตรงกันข้าม 3 ขา 3 ขาตรงนี้วัดเลยครับ ตีด1ครั้ง แต่สลับ เห็นไหม ตรงนี้ถ้าเราสงสัยเราก็วัดค่าไดโอดครับ ว่ามันเป็นยังไงกันแน่ อันเนี้ยตัวเลขขึ้น ค่าที่อ่านได้คือ 0.474 ลองสลับข้างครับ คุณ OL อีกฝั่งก็คือขึ้นข้างไม่ขึ้นข้าง ก็ตรงกับที่เราต้องการนะครับ คือมันไม่ได้ช็อตนะ ถ้าช็อตนี่ก็คือจะขึ้น2ข้าง power MOSFET ไม่ได้ช็อต ในวงจรไม่ได้ช็อต ไม่มีตัวช็อต อย่างไดโอดตัวนี้ใหญ่ๆเลย ตัวใหญ่ๆ เห็นไหม ตัวนี้ก็ไม่ได้ช็อตนะ 0.05 เนี่ยนะครับ ไม่ได้ช็อต ไม่ได้ช็อต โอเค งั้นก็ผมจะลองจ่ายไฟเข้าไปเลยนะครับ เพราะในนี้มันไม่มีตัวช็อต ผมจะใช้ปลั๊กไฟแบบนี้นะครับ แล้วก็เอามาตัดสายออกนะครับ มันจะได้เสียบปลั๊กถอดปลั๊กได้ง่ายนะครับ โอเค บัดกรีตรงตำแหน่ง Input Line ไฟฟ้าเข้านะครับ ไฟ 220 โวลต์เข้าตรงนี้ครับ จากนั้นเราจะมาดูกันนะครับว่า มันจะมีอะไรหรือเปล่า ไฟ 300 โวลต์ จะผลิตกระแสได้หรือเปล่านะครับ หลังจากนี้ต้องใช้ความระมัดระวังนะครับถ้าใครจะทำตามคลิปนี้ โปรดใช้ความระมัดระวังนะครับ เพราะไฟฟ้าอันตรายถึงชีวิตนะครับ ผมจะปรับมัลติมิเตอร์ไปที่ AC นะครับ เพื่อวัดว่าไฟ 220 โวลต์มาแล้วนะ จิ้มลงไปที่ 2 ขั้วนี้นะครับ ค่าที่อ่านได้ทุกคน 235 โวลต์นะครับ 238 โวลต์ ไฟ 220 โวลต์เข้ามาแล้ว จากนั้นผมจะปรับมัลติมิเตอร์ไปที่ V out กระแสตรงนะครับ นี่นะครับ ไปที่ DC โวลต์นะครับ ปรับมาที่ DC โวลต์เนี่ย เราจะเอา DC ไปวัด AC ไม่ได้เหมือนเดิมแล้วนะครับ ตรงจุดนี้เราก็ต้องรู้ว่าเราจะกำลังจะวัดอะไรนะครับ DC โวลต์จะผลิตหลังตำแหน่งของ ไดโอดบิดนะครับ บิดออกมาแล้วจะเป็นกระแสตรงนะครับ ก็คือ 4 ขั้วเนี่ยผ่าน 4 ขั้วนี้ออกมาแล้ว จะเป็นกระแสตรงนะครับ ผมจะวัดที่ขั้ว C 300นะ ทุกคนเห็นสัญลักษณ์ลบบวกที่ผมเขียนไว้นะครับ ขั้วลบ แต่ฝั่งนี้ เดี๋ยวนะ แต่ฝั่งนี้ก็ได้อ่ะ เพราะว่ามันจะไปบังมิเตอร์ นะครับ ขั้วบวก ค่าที่อ่านได้คือ 327 โวลต์ DC นะครับ เดี๋ยวผมจะวัด ตำแหน่งของ PWM ให้ดูนะครับ ขาที่ 1 ตรงนี้ต้องจิ้มแม่นๆหน่อยนะครับ นะครับ ขาที่ 1 2 3 4 ขาที่ 1 ได้ 5 โวลต์นะครับ ต้องมีไฟประมาณนี้นะ ขาที่ 2 ได้ 1.2 โวลต์นะครับ ขาที่ 5 ได้ 11 โวลต์นะครับ ก็แสดงว่าไฟเนี่ยทำงานตามสเปคนะครับ ถ้า 6 โวลต์ก็จะวัด หลักๆ คือผมวัด 3 ขานะครับ ตรง R start 3 ตัวนะครับ เรียงกันอยู่ตรงนี้ นะ จุดแรก เอาจุดแรกเลยนะครับ 111 นะ 111 โวลต์ DC นะครับ จุดที่ 2 77 จุดที่ 3 45 แล้วปลายสุดต้องได้ประมาณ 11 โวลต์ ถูกต้องตามเงื่อนไขนะครับ อันนี้เป็นอะแดปเตอร์ ASUS แท้นะครับ เพราะฉะนั้นไฟที่จะข้าม ข้ามหม้อแปลงไปนะครับ นี่ผมเอาขาไปจิ้มเห็นไหมทุกคน เอาเข็มไปจิ้มที่ขดลวดของหม้อแปลง ได้ 326 โวลต์ ไฟมันพร้อมข้ามนะครับ เพราะถ้าเราย้ายเลย ย้ายมาวัดที่ขั้ว DC เลย จะได้เท่าไหร่ เห็นอะไรไหมครับ 19.30 โวลต์ เอ้าไฟมันก็ข้ามมาแล้วเนี่ยนะ ไฟพร้อมใช้แล้วนะครับ 19 โวลต์ เพราะว่าสเปคตัวนี้มัน 19 โวลต์นะครับ เรียบร้อยแล้ว แสดงว่าเอาเราวัดที่ปลาย เดี๋ยวนะ เนี่ย ปลายแจ็ค DC มันก็ต้องได้ 19 โวลต์เท่ากับตำแหน่งนะครับ เท่ากับตำแหน่งของ อะแดปเตอร์นะ เนี่ยผมจะวัดแล้วนะ จิ้มเลย ทุกคนดูอะแดปเตอร์ นะครับ เห็นไหม มิเตอร์มัลติมิเตอร์เงียบเงียบฉิบเลยนะครับ เงียบเลยไม่ขึ้นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็แสดงว่าสายต้องขาดจุดใดจุดหนึ่งนะครับ โอเค ถอดปลั๊กเรียบร้อยนะ ถอดปลั๊กไฟเรียบร้อยแล้ว เพื่อความแน่ใจผมจะต้องเคลียร์ประจุทิ้ง เพราะว่าบางทีไฟมันอาจจะเหลืออยู่ใน capacitor ตัวใหญ่ๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันอาจจะดูดเราได้นะ เนี่ยทุกคน จิ้มไปเลยขั้วลบขั้วบวก แช่ไว้ นะ สักนิดนึงก็ยังดี 2-3 วิแบบนี้ เป็นการเคลียร์กระแสไฟที่เหลืออยู่ในวงจรนะครับ เราจะได้ไม่โดนดูดนะครับ ทำแบบนี้เฉพาะตอนถอดปลั๊กเท่านั้นนะครับ เราจะมาเช็คสายกันว่ามันขาดช่วงไหนนะ นี่สายยาวๆเยอะๆเนี่ยนะครับ เช็คได้ครับ แล้วก็เช็คง่ายมากนะ รู้ได้ไงว่ามันขาดตรงไหน ใช้มัลติมิเตอร์ตัวเดิมเนี่ย ตัวเดิมนะครับ ซ่อมได้สารพัดจริงๆ ปรับมัลติมิเตอร์ไปที่ย่านความถี่ต่อเนื่องนะครับ นี่ย่านที่มีเสียงตีดเนี่ย เราแตะกันแล้วก็มีเสียงตีดเนี่ย นะครับ เราก็เอามาวัดทีละขั้วครับ ที่หัวมัลติมิเตอร์เนี่ย มันก็จะมี ด้านนอกกับด้านในนะในรูนี้เป็นไฟบวกนะครับ จิ้มไว้ข้างหนึ่ง นะครับ จิ้มไว้ข้างหนึ่งเลยในรู แล้วก็เอาอีกด้านหนึ่งเนี่ยมาจิ้มตรงที่ขั้วนะ พลิกขึ้นมานะครับ แล้วก็มาไล่เลย มันไปบัดกรีตรงไหน ก็คือเราไล่จากจุดขั้วต่อสายเลย เหมือนตัวเนี้ยนะครับ มันมี2จุดก็คือจุดนี้กับจุดนี้นะ เห็นไหม เอา สีไหนก็ได้นะ จิ้มเข้าไปนะครับ แล้วเราก็วัด เนี่ย มัลติมิเตอร์ดังแล้ว ก็แสดงว่าสายมันไม่ขาด หัวข้างในไม่ขาดครับ แตะจุดนี้ จุดนี้แสดงว่าเป็นกาว เราก็ย้าย ตำแหน่งมัลติมิเตอร์ เอาเข็มมาจิ้มด้านนอกนะนี่เราต้องจับไว้ เอามาแตะไว้ แล้วเราก็จิ้มนะ จิ้มไอ้จุดที่มันไม่ดังตะกี้เนี่ยนะครับ ก็คือตัวนี้ใช่ไหม เห็นไหม ไม่ดังขาดจริงๆด้วย แต่ถ้าสายไม่ขาดมันก็จะดัง ดังแบบนี้ นี้เราก็ต้องอาจจะให้คนอีกคนหนึ่งมาจิ้มไว้ตรงนี้ หรือว่ามีตัวหนีบตัวคีบ ก็เอาตัวหนีบตัวคีบมาคีบไว้ก็ได้นะครับ ไม่มีคนช่วยแล้วก็เอา เข็มมิเตอร์กับ หัวแจ็คอะทับกันเลย ทับกันไว้ เสร็จแล้วผมก็จะใช้วิธีการขยุมหาแล้ว ผมจะไล่จากตรงนี้ไปเลยนะ ถ้ามัลติมิเตอร์มันดังขึ้นมาเนี่ย ผมก็จะรู้ว่า มันขาดตรงไหน มาจิ้มไปเลย อ้าว นี่ไง นี่ไง ตีดไหมเอามัลติมิเตอร์มาใกล้ๆกล้อง แสดงว่ามันขาดที่คอทุกคน จับที่อื่นมาไหมเอา ขยำหักสาย หักสาย หักไปเรื่อยๆหักไปเรื่อย เนี่ย ดังเปล่า ดังเปล่า ไม่ดัง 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 ดังไหม ดังไหม ก็ไม่ดังนะ พอเราหักตรงเนี้ย แถวๆเนี้ย นี่ไง ขาดแถวๆเนี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ย ความเป็นไปได้มันสูง ผมจะตัดตรงนี้เลย ตัดตรงนี้ทิ้งเลยนะ โอเค พอเรารู้แล้วว่า แถวๆเนี้ยมันขาด เราก็ตัดเผื่อเลยนะครับ ประมาณสักตรงเนี้ยนะ ไม่เสียหายหรอก เพราะว่ามันยาว สายมันยาวอยู่ ตัดเผื่อเลยนะครับ นี่ไม่ต้องเสียดาย เสร็จแล้วเราก็บัดกรีขั้วทิ้งนะครับ บัดกรีออกมานะครับ
สิแล้วล่ะสิได้เงินน่ะ นี่ละเงินก้อนใหญ่รอบ
โอ้คือเว้าคือกันใหญ่แฮง
เอาอีหลี
โอ้ย แสดงว่าสิได้ใช้นำอยู่เดะคือว่าก้อนใหญ่แฮงแม่คือว่า
ดึงนิดนึง ในหลุดออกมาแล้วครับ จะดึงออกไม่ได้ง่ายๆซะแล้วนะครับ เพราะว่าเขา ทางโรงงานเขาซีลมาอย่างดีนะ ซีลดีมาก ผมก็จะตัดออกเรื่อยๆนะ ก็จะใช้ครีมในการปอกสายออก โอ้โห โดนกล้อง โดนกล้อง <laughs> ใช้สว่านเจาะเหมือนเดิมนะ ผมใช้สว่านเบอร์นี้นะครับ ในการที่จะเจาะ สายเนี่ยนะครับ ให้มันสามารถร้อยสายเดิมเข้าไปได้นะ ประมาณนี้ครับทุกคน นี่เห็นไหม โล่งเลย ร้อยสายได้แล้ว ใช้ใบมีดนะครับ ในการปอกสายสักนิดนึง ผมไม่ได้กรีดแรงนะกรีดเบาๆนะครับ นี่ สายด้านในเนี่ยชั้นนอกสุดมันจะเป็น ฝอยๆนะครับเราเรียกว่าสายกาวนะครับ ส่วนเส้นข้างในที่เป็นสีขาวเนี่ย ก็คือสายสำหรับแกนข้างในที่เป็นไฟบวกนะครับมันจะแยกกันแบบนี้นะ เนี่ยปอกมายาวเลยนะครับเพราะว่า ตรงนี้ผมใช้ยาวอยู่ รวมให้เป็นเส้นเดียวกันตัวฝอยๆเนี่ย บิด บิดบิด บิดสายเป็นเส้นเดียวกัน เราจะเก็บงานด้วยท่อหดอีกครั้งหนึ่งนะครับก็เราจะมาวัดดูนะเหมือนเดิมเลยใช้หลักการเหมือนเดิมนะครับ ระหว่างสายด้านนอกที่เป็นสายกาวนะที่มัน ขาด ผมจะปรับมาที่ย่านวัดความถี่ต่อเนื่องนะครับ แล้วก็มาแตะสายที่เราปอกใหม่เลย เป็นไงทุกคนนี่ ตีดยาวเลยก็คือสายมันต่อถึงกัน อย่างแกนข้างในที่เป็นสายไฟบวกจะเป็นสีขาวนะครับ นี่เห็นไหม ดูที่ตรงนี้นะครับหัวตรงนี้นะ นี่ ถ้าเราแตะตรงนี้จะไม่โดนนะครับถ้ามันโดนกันทั้งสองเส้นนี้แสดงว่า สายมัน รั่วหากันนะครับ เนี่ยข้างนอก เป๊ะเลยโอเคจบแล้วนะที่เป็นแกนกลางนะครับ ส่วนตรงนี้จะใช้ตัวท่อสีดำนะครับในการหุ้มไว้ เพราะว่าเวลาประกอบเข้าไปเนี่ยเราไม่รู้ว่ามันจะหันไปทิศทางไหนนะครับ โอเคเนี่ยครับเพื่อนๆแบบนี้ครับ ไล่ตะกั่วเพื่อที่จะเอาเวลาไปบัดกรีมันจะได้ง่ายนะ มันจะได้ง่ายปลายสายมันจะไม่แตกนะครับ มันจะได้บัดกรีได้ง่ายขึ้นนะครับ ในอะแดปเตอร์นะครับมันก็จะมีเขียนว่า VO นี่ก็คือ V out นะครับ V out คือเป็นไฟบวกนะครับ ส่วน GND ตรงนี้ก็คือ ground นะครับ ground ก็คือต้องต่อกับสีดำนะครับสีดำ สีขาวเข้าตรงนี้นะครับ มัน บัดกรีได้ ง่ายขึ้นนะครับ ตะกั่วกับ ตัวน้ำยาเนี่ยช่วยประสาน แบบนี้ครับก็สีดำแล้วก็ต่อเข้าไปตรงที่กราวนะครับนี่แทงเข้าไปเลย กราว โอเค ล้างคราบปลั๊กทิ้ง แล้วเพื่อนๆก็เอาหัวปลั๊ก AC มาต่อเหมือนเดิมนะครับ นี่หัวปลั๊ก AC
ลัง
ไล่ตะกั่ว
เป็น300
เข้าไปที่จุดต่อสายนะครับ ให้เรียบร้อย ตรงนี้อาจจะพอกตะกั่วเยอะๆหน่อยนะครับ เพราะว่า มันเป็นจุดไฟ 220 โวลต์นะครับ บางทีมันดึงกระแสเยอะในช่วงชาร์จนะครับ เราก็ต้องบัดกรีให้ หนาแน่นนิดนึง จากนั้นเราก็ประกอบใส่ body case เดิมนะครับ แล้วสามารถถ้ายังไม่แน่ใจก็ลอง test ดูก่อนนะครับ ยังไม่ต้องประกอบจริง ยังไม่ต้องลงกาวครับ ประกบอีกครั้งหนึ่ง นี่สไลด์เข้าไป ฝั่งนี้เหมือนกัน สไลด์เข้าไป เดี๋ยวจะมาเสียบ ปลั๊กไฟตรงนี้ test นะครับ แล้วก็จะ วัดไฟให้ดูอีกที นี่ เสียบเข้าไปเรียบร้อยแล้ว วัดไฟหน่อยสิ จะได้ 19 โวลต์หรือเปล่านะครับ วัดที่ปลายสายอะแดปเตอร์เลยนะ นี่ 19.3 โวลต์นะครับ เต็มกราฟนะครับ 19.3 โวลต์ ซ่อมอะแดปเตอร์ของแท้ ได้เฉยเลยนะ ก็คือแบบประหยัดงบแหละ ใครที่อยากประหยัดงบตัวเอง หรือว่า ไม่มีเงินซื้อใหม่ แต่อยากรักษาของแท้ไว้ ก็ ลองดูครับผม คลิปนี้อาจจะช่วยได้ 90 หรือ 100% ขึ้นอยู่กับความพยายามของเราด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ ผมไปแล้วนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ สวัสดีครับ